สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ได้เวลาอาหารมื้อเย็นนะคะ วันนี้แม่จะทำเอ่อมีเนโกะนะคะ ให้ข้าวหอมนะคะ แล้วก็อาหารเปลือยให้เด็กข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนพี่อ่างเปากับอ่างไลท์ก็คงจะต้องเป็นตัวนี้นะคะ เบอร์เกอร์ เดี๋ยวแม่จะหั่นเป็น ลูกเต๋าให้นะคะ ผสมข้าว แล้วก็ก็ยังคงมีไก่หยองของพี่อ่างเปาเหมือนเดิมนะคะโรย แล้วก็ขนมของอ่างไลท์ก็ยังโรยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแม่ทำข้าวให้ข้าวหอมก่อนเลยแล้วกันนะคะ ต้องให้เขาก่อน เพราะว่าเขาจะได้เลิกยุ่งยาก เลิกเขาเรียกว่าเลิกวุ่นวายกับคนอื่นเนาะ เพราะว่าข้าวหอม เดี๋ยวชอบกินอันนั้นเดี๋ยวชิมอันนี้ แล้วเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะเดี๋ยวจะพี่ๆยอมอย่างเดียว ต้องให้กินให้อิ่มก่อนจะได้ไม่มาวุ่นกับคนอื่นเขานะคะ ไม่ได้ตามใจเนาะ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ ก็ต้องเป็นที่หนึ่งก่อนนะ ตอนนี้พูดรู้เรื่องแล้วโตแล้วก็ค่อยว่ากัน นั่งกินลูกนั่งกินดีๆค่ะ คนเก่งอะกินดีๆค่ะ ข้าวหอมมาค่ะลูก กินค่ะ หมุนค่ะหมุนอยู่นั่นนะลูกมา กินนะลูก กินดีๆค่ะ เด็กๆอยู่ข้างนอกนั่งรอกันเต็มเลยนะคะ แม่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าความที่นั่งรอกันเนี่ย อ่างไรก็นั่งหัวฟูอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละค่ะ เป่าเต็มมาลูกมา เป่าเต็มกับน้องมา เดี๋ยวแม่เอาให้มา เป่าเต็มมากินตรงนี้ค่ะ มาเลยเป่าเต็มมา รับเงิน กินกับแม่ลูกมา อ่ะเป่าเต้มา เป่าเต้มาทางนี้ลูก อ่ะ ไม่ทำพี่เป่าเต็มนะพี่เป่าเต็มเขาจะมากินข้าว เป่าเต็มอ่ะลูกอ่ะ อ่ะหนูนั่งกินตรงนี้ก็ได้อ่ะ เออนั่งกินใกล้ๆน้องตรงนั้นแหละลูก ระวังน้องถอยหลังไป รับเงินมาเร็วน้องอิ่มแล้วเร็ว มาหาแม่เร็วน้องอิ่มแล้วหนูมากินข้าวต่อน้องเลยมาเร็ว เร็วเข้าลูก เมื่อวานค่ะแม่โอ้โหวุ่นวายมากเลยนะคะ พ่อไม่ทำก็ไม่ได้น้ำมัน ค่าน้ำแพงกว่าค่าไฟค่ะ มันรั่วไงคะพอมันรั่วแล้วมันแบบอื้อหือ ไม่ไหวจริง ก็เลยต้องแบบเนาะใช้น้ำทีก็ต้องวิ่งไปเปิดปั๊มทีอยู่แบบนี้ค่ะณตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเลยเนาะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ช่วยละเพราะว่าพ่อทำคนเดียวได้ค่อยๆทำค่ะไม่ใช่ช่างเนาะเราก็ค่อยๆทำไป ต่อแค่แบบพอใช้ได้อะค่ะ เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแม่เอาให้เด็กๆ ข้างนอกต้องกินก่อนเนาะเพราะว่า เรางมขมขื่นกันละ จริงๆอ่ะเขามีอาหารเม็ดที่แม่วางไว้ให้นะคะ เอฟ ซี แต่พอเป็นมื้อเย็นเนี่ย เหมือนรู้ว่าตัวเองจะต้องได้กิน แม่ยังทำแมสอยู่นะคะ เอฟ ซี ขา อุดหนุนแม่ได้นะ แม่ยังต้องการมีงานทำอยู่นะคะดูสิลูกกินข้าวเยอะแยะขนาดนี้ นะคะ อุดหนุนแม่ได้นะคะ เอาลูกอ่ะกินข้าวกันเด็กๆ มาอ่ะ รับทองมาทางนี้ลูก นี่นี่รับทองอ่ะ กินนี่ลูกมามากินก่อน กินของน้องน่ะกินไปไม่ต้องทะเลาะกันค่อยๆกิน ห้ามทะเลาะกันถ้าอยู่ใกล้แม่นี่ทะเลาะกันไม่ได้นะ แม่ไม่รักนะ แม่อาจจะตีพวเลยนะ ใครดื้อแม่ตีนะ เดี๋ยวทำให้ข้างนอกอีกที่หนึ่ง ข้าวหอมกินนิดเดียวเอง เดี๋ยวลองเอาในน้ำเกวี่ให้ข้าวหอมกินนิด อันนี้จะเป็นกระป๋องทองอะค่ะ กระป๋องเปลือยเหมือนกันแต่เขามีสองเกรดเนาะ มันจะมีเกรดแบบกระป๋องทองกับเกรดกระป๋องแบบนี้ ข้าวหอมกินนิดเดียวลองให้ข้าวหอม ข้าวหอมลองอีกหน่อยสิลูก ลองดูสิ ถ้าอันนี้เอาข้าวหอมจะกินเยอะไหม ข้าวหอมกินนิดไปนิดนึง แล้วก็ยังกินอยู่นะคะ กินหน่อยนึง เดี๋ยวแม่ขยับไปใกล้ๆลูกๆ อือเราก็ทำไม่ค่อยเป็น กลัวจะคว่ำเนี่ยเห็นไหม มือไม้ อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งลาย ไม่กิน ให้ข้างนอกต่อ ไม่ต้องเข้ามาเหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่อังเปา เนี่ยค่ะ เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เอฟ ซี ทำทำตามแม่ได้นะ คือแบบว่า เด็กคนไหนไม่กินข้าวเงี้ย ทำตามได้นะคะ พอเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ เขาเป็น เขาสูญญากาศมาให้เลยนะคะเนี่ย สูญญากาศมา อภินันทนาการทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะ จากน้องสาวแม่ น้องนัทนะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่หั่น เดี๋ยวแม่สต็อปที่ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันยาวเกิน นี่นะคะ แม่หั่นแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หั่นแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวจะผสมข้าวให้พี่อั่งเปากิน นี่คือขนมของอังไลนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะซอยเล็กๆเล็กๆไว้ให้อังไลกินนะคะ ผสมข้าวกับพี่อังไลกับพี่อั่งเปานะคะ ส่วนพี่อั่งเปาเนี่ย เอ่อ ก็จะต้องโรยไก่หยองอีกเหมือนเดิมนะคะ ไก่หยองตัวนี้นะคะ ด็อกฟิน แม่ก็อยากให้ เอฟ ซี ดูเนาะ เผื่อว่า เอฟ ซี ท่านไหน จะซื้อให้ลูกๆทานนะคะ นั่งรอแล้วเนี่ย สองคนพี่น้อง นะคะ ส่วนอีกคนนึง รอลุ้นว่าจะได้ชิมไหมนะคะ แล้วส่วนอีกคนนึง ให้กำลังใจดู นะคะ นั่งรอ เดี๋ยวแม่ทำให้เขากินก่อนเนาะ สีมันจะเหมือนกันกับข้าวนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าปริมาณนี้แทบเท่ากันหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ก็จะทำอย่างนี้ทุกวันเนาะ เอฟ ซี ถ่ายอาจจะไม่ดีนะคะ เพราะว่ามือไม่ไม่มั่นคงเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอาของอังไลท์นะคะ คลุกให้อังไลท์ไปด้วยนะคะ นั่งรอค่ะ กินพร้อมกันต้องนั่งรอ แม่ให้เขานั่งรอนะคะ หรือเขามอง พี่อังพี่อังเปาอยู่ตรงนั้น พี่อังเปามอมแมมมากเลย เดี๋ยวต้องอาบน้ำแล้ว เนี่ยนะคะ ยังค่ะพี่อังเปา ยังค่ะลูก ยังเลยค่ะ ของพี่อังเปานะคะ โรยไก่หยองไปละ ก็คลุกๆให้เข้าๆนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ นี่คือของพี่อังเปานะคะ เดี๋ยวแม่จะให้เขากินละ เดี๋ยวจะเรียกเขานะคะ อังไลท์อ่ะมา พี่อังเปามา ต้องอนุญาตค่ะ ถ้าไม่อนุญาตกินไม่ได้นะคะ ไม่งั้นแบบไม่รู้จักคำว่าอนุญาตไม่อนุญาตกลูมากินเลยอย่างเงี้ยแม่แม่ไม่ทำนะคะ ไม่ดี เด็กๆข้างนอกกินแล้วแม่ไม่ได้แผ่นกล้องไปเนาะ มือเปื้อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าคลิปยาวๆเนี่ยเกรงใจ เอฟ ซี จังเลยจะได้รู้ว่าวันนี้ทุกคนยังกินข้าวได้นะคะ แล้วก็ยังโอเคอยู่แม่คายออกมาข้างนอก เลือกกินแต่กับ เห็นไหมคะ ดื้อค่ะพี่อ่างเปาเนี่ยคายออกมาข้างนอก เดี๋ยวแม่จะต้องกระถิกกระเถิบเข้ามาหน่อย เห็นไหมคะ เนี่ยดูสิ ต้องคายออกมาคายออกมา เนี่ยค่ะ ดูเอาเหอะ เอฟ ซี อังไรก็ไม่เลือกนะคะลูกเนี่ยขนมแม่ก็คลุกให้หนูแล้วหนูไม่เลือกนะคะลูก สีเหมือนกันไงคะ ก็เลยดูเหมือนกับข้าวเยอะแต่จริงๆไม่ใช่เลยเบอร์เกอร์นี่โอ้โหตั้งกำมือหนึ่งนะเวลาซอยออกมา สีเหมือนกับตัวข้าว เด็กๆกินข้าวโอเคนะคะ นู่นนะเดินไปเดินมา รับเงิน ไม่หิวเหรอลูก รับเงินเนี่ยก็ไม่ไม่มากิน คนไหนหิวเดี๋ยวก็มากินเองอะเนาะ แม่จบคลิปที่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูกันนะคะ แม้แม่ยังสั่งได้นะแม่อยากทำงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ